เกี่ยวกับธุรกรรมทางราชการนะครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแต่อย่าลืมว่าสมุดประจำตัวทหารผ่านศึกคือสนแปดนะครับคืนพรุ่งนี้จะถ่ายเอกสารถ่ายเอกสารไปให้หมดหมดนะฮะถ่ายรูปใส่สูตรไปเรียบร้อยนะครับสมมติว่าถ้าใครมีได้รับ เหรียญ พิทักษ์เสรีชนหรือเหรียญชายแดนก็ถ่ายควบคู่กันไปด้วยเลยนะครับติดด้านซ้ายนะฮะที่ร้านถ่ายรูปเขาจะมีนะครับให้เขาติดให้เลยติดแล้วถ่ายไปเรียบร้อยนะครับรูปถ่ายก็ขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามภาพกัน นะฮะ ก็จะมีเตรียมคำสั่งขึ้นคำสั่งลงไปด้วยนะฮะคำสั่งขึ้นคำสั่งลงไปทำที่ ศูนย์อปสทหารผ่านศึกว่างานเถอะการทหารผ่านศึกกันนะครับให้เตรียมให้เรียบร้อยเลข ที่บอกไว้นะฮะก็คือหวังว่าพี่น้องก็คงเข้าใจนะฮะทหารผ่านศึกเรานะครับคือเมื่อไปทำเนี่ยไปทำให้เรียบร้อยคือหลังที่ท่านได้ออกจากทหารมาหรือว่าปลดประจำการใหม่ๆพูดถึงง่ายๆนะฮะไม่ใช่ว่าพวกที่ ผ่านมาหลาย มาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยไปติดต่อต้องใช้เวลาหน่อยนะเมื่อเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ไปที่องค์การทหารผ่านศึกที่ท่านประจำอยู่นะครับแล้วก็คงจะต้องผ่านการตรวจสอบประมาณสักสามเดือนนะครับตามระบบของเขานะครับและทีนี้เมื่อครับเราพูดถึงว่าเมื่อ ท่านนะครับได้ รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนด้วยสมมตินะฮะหรือเหรียญชายแดนด้วยเนี่ยท่านก็จะต้องนำราชกิจจานุเบกษาอย่าลืมครับนี่นี่ราชกิจจานุเบกษาที่ผมบอกไว้แล้วลงหน้านะครับ ไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปติดอย่างที่บอกว่าติดนะฮะติดเหรียญชายแดนเหรียญเหรียญพิทักษ์เสรีชนนะฮะที่บอกเฉยๆไอ้นี่มันเลยขั้นตอนการทำบัตรมาแล้วนะก็เลยเลยขั้นตอนที่จะทำบัตรแต่ถ้าเราได้ทั้งเหรียญพิทักษ์เสรีชนเหรียญราชการชายแดนมาถ่ายติดไปเลยนะครับที่หน้าอกเสื้อด้านซ้ายนะครับขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามรูป นำคำสั่งขึ้นคำสั่งลงนะครับไปทำด้วยร่วมด้วยเลยครับก็จะได้เป็นอาบัตร ชั้นสามเห็นไหมฮะแต่บัตรชั้นสี่นั่นก็คือไม่ไม่มีเหรียญนะไม่มีเหรียญบัตรราชการชายแดนหรือเหรียญพิทักษ์เสรีชนนะครับที่ผมพูดมาแรกคือการทำบัตรผ่านศึกก่อนแล้วก็มาพอได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนนำและกิจจานุเบกษาไป ไปด้วยไปพร้อมด้วยก็จะเป็นบัตรผ่านศึกชั้นสามนะครับต้องให้เข้าใจกันนี่นะครับเป็นบัตรผ่านศึกชั้นสามนะฮะสิทธิและประโยชน์ต่างๆของทหารผ่าน ผ่านศึกชั้นสามและสี่แล้วก็เหมือนเหมือนกันนะครับพอๆกันครับ นะฮะก็แตกต่างกันรายละเอียดเล็กน้อยนะครับในคู่มือประจำตัวของทหารผ่านศึกก็มีหรือถ้าท่านใดไม่เข้าใจ นะครับผมแนะนำเลยทุกท่านเลยนะทหารผ่านศึกโทรไปที่ศูนย์จังหวัดของท่านเลยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวว่าอาจจะต้องทำอย่างไรดำเนินการอย่างไรนะครับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของทหารผ่านศึก นะฮะก็เขาจะมีบอกกล่าวนี่ผมแนะนำเลยนะฮะผมแนะนำเลยในกรณีที่บางคนเนี่ยบอกว่าอ้าวผมมีบัตร ผ่านศึกชั้นสี่แล้วแต่ผมเพิ่งทราบว่าผมได้ รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนหรือเหรียญชายแดนนะครับเหรียญพิทักษ์เสรีชนนี่ท่านทราบไหมครับว่าเหรียญพิทักษ์เสรีชนนี่ออกมาได้มาเมื่อสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะคำสั่งส่วนเหรียญชายแดนเราก็เป็นไปตามตั้งแต่เริ่มแรกนะของการราชการชายแดนนะฮะเอาบอกกันก่อนเกริ่นไปเรื่อยๆนี่เราพูดจากันภาษาธรรมดาให้เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ย ที่เพิ่งทราบหรือเหตุผลยังไงก็ช่างได้รับทราบว่าเออเรามีเหรียญพิทักษ์เสรีชนหรือเหรียญราชการชายแดนนี่เนี่ยไปขอราชกิจจานุเบกษาเราจะรู้ได้ไงราชกิจจานุเบกษานี่ผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไฮเทคโนโลยีเว็บไซต์เยอะนะครับเราก็ search ไปเลยไปหาที่ ของราชกิจจานุเบกษาถ้าเหรียญราชการเหรียญชายแดนนี่ก็เหรียญพิทักษ์เสรีชนเนี่ยเราไปดูได้นะครับที่พูดง่ายๆสมัยก่อนนี่ไปทำที่กระทรวงมหาดไทยก็ไปยื่นที่นู่นเลยนะฮะยื่นที่นู่นเลยแต่ยื่นนี้ทำได้ทุกจังหวัดนะครับที่สำนักงานจังหวัดทุกที่นะครับเหรียญ พิทักษ์เสรีชนนะฮะเหรียญชายแดนทำที่นี่เลยครับทำที่ ศาลากลางจังหวัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะเมื่ออันนี้พูดถึงว่าเราพูดถึงว่านะครับ เราเพิ่งทราบเอาเราเพิ่งทราบเอาเราทำบัตรพิทักษ์บัตรประจำบัตรผ่านศึกมาตั้งนานแล้วเนี่ยแต่เราเพิ่งทราบว่าเออเราได้เหรียญพระราชทานพิทักษ์เสรีชนเหรียญชายแดน เราก็ไปขอนะคำสั่งราชกิจจานุเบกษามานะครับแล้วก็ไปยื่นเขาเรียกว่าปรับวุฒิเหมือนกับปรับวุฒิเนี่ยนะฮะปรับสามให้เป็นปรับสี่ให้เป็นสามขึ้นมาปรับสี่ให้เป็นสามนะฮะปรับขึ้นมาก็ไปยื่นเรื่องก็ถ่ายทำเหมือนเดิมนะครับถ่ายเอกสารสำเนาหนังสือราชกิจจาทำเหมือนกับท่านที่ไปผ่านศึกมานั่นแหละถ้าไปบัตรผ่านศึกขั้นต้นนะครับชั้นสี่นะครับทำคล้ายๆกันแต่ติด ตรงนี้หน่อยเน้นหน่อยติดเหรียญหน่อยเหรียญชายแดนหรือเหรียญพิทักษ์เสรีชนอย่างนี้ร้านถ่ายรูปจะมีทวนหน่อยร้านถ่ายรูปจะมีให้ก็ถ่ายไปสามภาพหนึ่งนิ้วนะฮะสามรูปแล้วก็เอาไปยื่นนะครับยื่นที่สำนักงานจังหวัดเอาง่ายๆเลยในเขตของท่าน พูดถึงอ่ะนะไปยื่นนะครับแล้วเขาก็จะดำเนินการตรวจสอบและออกบัตรให้จริงๆการทำบัตรนี่ภายในสิบห้านาทีนะครับนะตามระบบแล้วนะครับเหมือนกับ one stop service แล้วไวที่สุดนะครับสิบห้านาทีนะครับออกให้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับรวดเร็วถึงใจนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นบัตรชั้นที่ สามนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีของบัตรชั้นสามเนี่ย นะครับมันก็แตกต่างกับบัตรชั้นสี่นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งมันก็ไม่มากรายละเอียดปลีกย่อยกันเล็กๆน้อยๆนะครับพอๆกันนะฮะเพียงแต่ว่าจะเพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อยอย่าง เข้า บัตรบัตรทองอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในหมวดของเจ็ดห้าอะไรเงี้ยนะครับนะฮะหมวดนี้หมวดนี้กลุ่มหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ไม่มีแตกต่างกันมากครับสี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ให้หมดเดี๋ยวนี้ทำไปทำมารวมกันหมดแล้วมันไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านนะครับสามสี่ พอกันไม่ต้องกังวลนะครับสิทธิสวัสดิการเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ต้องไม่ต้อง วิตกกังวลอะไรมากมายก็ขอให้พี่น้องดำรงรักษาไว้ซึ่งคุณค่าของการเป็นทหารผ่านศึกกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ มีความเคารพนะครับให้เกียรติ ที่พี่น้องทหารผ่านศึกได้รับใช้ประเทศชาติป้องกันประเทศชาติกันมาด้วยความเสียสละกันนะด้วยความเสียสละความเป็น ประชาชนคนไทยนะครับที่ได้ร่วมปกป้องประชาธิปไตย นะครับของเราให้มั่นคงและ ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมก็มีความภูมิใจเกี่ยวกับพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านนะครับและวันนี้ผมก็จะมาชี้แจงอยู่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ลงมาพี่น้องผ่านศึกนะครับต้องการที่จะรับรู้ข้อมูลนะครับสอบถามมาได้นะครับลงในคอมเมนต์มาแต่ในในข้างล่างนะฮะคอมเมนต์ผมจะมีอยู่ให้คอมเมนต์อะไรพี่น้องทหารผ่านศึกเรานะครับก็คอมเมนต์มาถามนะครับเอ๊ะผมจะดำเนินการอย่างไรสมมตินะฮะสมมติคอมเมนต์ผมจะดำเนินการอย่างไรครับสวัสดิการในกรณีที่ผมจะได้สวัสดิการลูกผมยังไม่ถึงบรรลุนิติภาวะผมมีลูกอยู่ก็ได้สองคนอะไรเงี้ยผมจะไปยื่นเรื่องที่ไหนยื่นยังไงใช้ยังไงเอกสารยังไงสมมุตินะครับสมมติว่าผมได้รับภัยพิบัตินะครับผมจะทำอย่างไรแต่ผมคิดว่าพี่น้องทหารศึกทุกคนได้ทราบกันแล้วเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นติดต่อศูนย์นะครับศูนย์ประจำจังหวัดของท่านได้แต่ถ้ามีข้อคิดเห็นถามข้อมูลทุกหรือว่าอะไรก็เล็กๆน้อยๆที่มันปลีกย่อยที่มันลึกๆนะครับสอบถามกันมาได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้นะครับแต่อย่าลืมกดติดตาม ติดตามนะครับผมบุญช่วยติดตามกันเลยเพราะติดตามปั๊บมันจะไปขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเลยนะครับว่าติดตามผมนะผมก็จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องได้นะครับปรากฏติดตามกด subscribe กดแชร์ผมสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้บรรดา พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านได้โอ้รู้ว่าเรามาพูดถึงเรื่องการ ทำบัตรทหารผ่านศึกนะกรรมคนที่เป็นผ่านศึกมาแล้วนะครับการได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนการได้รับพระราชทานเหรียญชายแดนอะไรเงี้ยนะฮะสิทธิสวัสดิการต่างๆนะฮะกับการทำทำอย่างไรไปที่ไหนนะสวัสดิการเราต้องใช้ยังไงอย่างค่ารักษาพยาบาลอย่างนี้ก็ สามพันห้าร้อย ต่อปีเนี่ยจะใช้อย่างไรนะครับนะฮะไปดำเนินการอย่างไรไปเบิกจ่ายกันอย่างไรนะฮะอย่างนั้นสถานที่ของเราจะต้องเป็นเกี่ยวกับระบบรัฐนะครับที่ว่าจะไปเบิกไม่ของเอกชนไม่ได้ของธรรมดาไม่ได้นะครับที่เอกชนนะครับว่าเอกชนได้แต่มีร่วมกับรัฐสวัสดิการนั้นจะได้แต่ถ้าเป็นคลินิกขอโทษนะครับคลินิกแบบธรรมดาทำฟันอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะครับใบรับรองมันจะมีใบรับรองแค่ใบเสร็จเงินลงมานี่จะไม่ได้จะได้แต่ของรัฐถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆจะได้ลองสังเกตดูนะครับไปตามให้เขาเขียนมาสมมติว่าปีหนึ่งเราจะได้นะครับงบประมาณก็ตุลาถึงตุลาอย่าลืมนะครับตุลาถึงตุลานี่คืองบประมาณตัดรอบถ้าสมมติว่าในปีนี้ นะครับตุลานี้ไปถึงตุลาหน้านะครับตุลาปีสมมติว่าตุลาปีอ่าหก หกสาม เอาตั้งแต่หกสองเหมือนกันตุลาหกสองมาถึงไปเนี่ยจะถึงตุลาหกสามถ้าใครไม่ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับสมมติว่าค่ารักษาพยาบาล สามพันห้าร้อย อ่าก็จะต้องไปเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ ก็จะตัดงบไปไม่ไม่ได้สะสมนะครับตัดงบไปเลยแล้วก็จะไปเริ่มใหม่กันอ่าเริ่มใหม่กันสมมติว่าตุลาหน้าต่อไปตุลาปีอ่าหกสี่นู่นเราก็จะในในในอ่าในตุลาหกสามถึงตุลาหกสี่ก็จะได้งบอีกนะครับสมมติว่าถ้าใครไม่ไม่นี่ที่ผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าผู้ใดไม่ใช้สิทธิ์ในภายถึงตุลาที่จะถึงนี้ก็ไปใช้ปีหน้าได้เหมือนกันได้ทุกปีครับแต่ว่าไม่รวมสิทธิ์ไม่แบบได้ สามพันห้าร้อย นี้ไปรวม สามพันห้าร้อย นู่นไม่ใช่นะครับได้ที่เดียวได้จำนวนเดียวนะครับก็พอสมควรแล้วก็ดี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 อย่างมากแล้วนะครับต่อพวกเราทหารผ่านศึกนะครับ อันนี้ก็ถ้าอย่างไรอย่าลืมกดติดตามผมนะข้อมูลต่างๆสอบถามมาได้ นะครับทหารผ่านศึกใช้สิทธิอะไรสวัสดิการอย่างไรนะครับนะฮะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรยามเจ็บปวดทำอย่างไรนะฮะเจ็บป่วยทำอย่างไรอ่าขึ้นรถขึ้นลานะครับค่ารถไฟรถไฟนะรถเท่าไหร่ครึ่งราคาครึ่งราคานะฮะนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากมีประโยชน์มากเลยครับลูกเต้าเรียนยังไงได้สวัสดิการอย่างไรอายุอ่ายังไม่ยังไม่นิติภาวะเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะอ่านะครับสองคนอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปทำเรื่องนะขออ่าเขาเรียกว่าสนับสนุนนะครับจากองค์การทหารผ่านศึกก็ได้นะครับสำหรับวันนี้วันนี้ผมคร่าวๆมาพบกันวันแรกนะพูดถึงนะแต่ว่ารายการอื่นๆผมมีอยู่หลายรายการนะครับหลายข้อมูลไปศึกษาติดตามผมได้ถ้าติดตามผมแล้วบุญช่วยนะครับบุญช่วยนะฉายาบุญช่วยผมครับรับรองได้เจอผมแล้วมีคอมเมนต์ก็มาถามกันได้ข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยววนไปวนมามากก็จะ ไม่เข้าใจกันเอาเป็นว่า สรุปได้ว่าไปดำเนินการให้เรียบร้อยถ้าทุกคนเรียบร้อยแล้วมีอะไรคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทหารผ่านศึกทุกท่านที่เป็นรั้วของประเทศชาติทุกบททุกคนนะครับขอให้ความสุขดีจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ จีรังยั่งยืนตลอดไปชั่วกาลนานของเราขอขอบคุณมากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ